จากกรณีที่มีชาวต่างชาติทำร้ายแพทย์หญิงนะครับทำให้หลายคนจับตาไปที่ธุรกิจของชาวต่างชาติในภูเก็ตครับไม่เฉพาะธุรกิจปางช้างของนายเดวิดนะครับแต่รวมไปถึงธุรกิจอื่นๆที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตด้วย เพจ Facebook ปางช้างของนายเดวิดและภรรยาครับตอนนี้ยังคงมีความเคลื่อนไหวนะครับมีการอัปเดตรูปภาพกิจกรรมต่างๆในปางช้างล่าสุดเนี่ยเป็นกิจกรรมวันที่ 8 มีนาคมนะครับตั้งแต่กิจกรรมในช่วงเช้ากลางวันแล้วก็ช่วงบ่าย การตรวจสอบโดยจังหวัดภูเก็ตยืนยันว่าธุรกิจปางช้างที่มีชื่อนายเดวิดถือหุ้น 49% ขณะที่ภรรยาคนไทยและญาติถือหุ้น 51% จดทะเบียนและชำระภาษีถูกต้องครับส่วนช้างเช่าและช้างที่ซื้อมานั้นมีตั๋วถูกต้อง แต่สิ่งที่จังหวัดดำเนินการไปแล้วก็คือการตรวจสอบพบมูลนิธิของนายเดวิดและภรรยามีชื่อกรรมการชุดเดียวกับปางช้างใช้โลโก้และสัญลักษณ์เดียวกันซึ่งเห็นว่าอาจจะเป็นการตั้งมูลนิธิเพื่อหาผลประโยชน์หรือไม่นะครับจึงสั่งให้ชี้แจงภายใน 30 วันจากนั้นก็จะส่งเรื่องให้อัยการเพื่อส่งศาลพิจารณาว่าจะเพิกถอนมูลนิธิหรือไม่ครับ
ขณะเดียวกันก็พยายามตรวจสอบไปยังธุรกิจอื่นๆนะคะอย่างเช่นผับบาร์ในย่านกะตะอำเภอเมืองภูเก็ตย่านป่าตองที่อำเภอกระทู้ทางผู้ประกอบการท้องถิ่นก็ให้ข้อมูลนะคะว่าจะมีชาวต่างชาติที่ใช้คนไทยหรือว่าภรรยาเป็นนอมินีเพื่อที่จะเข้ามาทำธุรกิจจำนวนมากก็มีการเรียกร้องให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาตรวจสอบอย่างจริงจัง ทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยอมรับนะคะว่ามีธุรกิจประเภทนี้จริงมีการร้องเรียนอยู่อย่างต่อเนื่องแต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็จะพบว่ามีคนไทยที่มาออกหน้ารับแทนก็เลยดำเนินคดีได้ยากตอนนี้สั่งตั้งศูนย์ปราบปรามธุรกิจต่างด้าวแล้วนะคะแล้วก็จะดึงทาง DSI เข้ามาตรวจสอบเส้นทางการเงินของนอมินีรวมไปถึงเจ้าของค่ะ
ช่วยแจ้งมาเป็น ข่าวให้เลยนะแจ้งมาที่ผมก็ได้เลยนะ ให้เห็นตัวแต่ปัญหาพอไปปั๊บเนี่ยมักจะมีคนไทยเข้ามารับไอ้นี่เราพวกเราต้องพูดกันความจริงนะ เนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้แหละครับ พอส่งมาใครส่งมาให้ผมปั๊บผมบอก ป้องกันไป แป๊บเดียวกลายเป็นคนไทยมานั่งข้างหน้า
ผู้การภูเก็ตบอกว่าหลังตั้งศูนย์นะครับจะบูรณาการทั้งตำรวจและฝ่ายปกครองครับไปตรวจสอบธุรกิจที่ชาวต่างชาติใช้คนไทยเป็นนอมินีอย่างจริงจังถ้าพบว่าทำผิดกฎหมายก็ให้ดำเนินคดีทันทีครับ
นี่เราก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวนะครับ ซึ่งศูนย์เนี่ยเดี๋ยวเราจะรับเรื่องร้องเรียนเบื้องต้นเนี่ยก็สามารถแจ้งผ่านตาม ทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็ตัวเพจของพจว.เองนะครับ ก็ท่านผู้ว่าเนี่ยก็ดำริให้มีการบูรณาการกำลังทั้งฝ่ายปกครองด้วยนะครับ ที่จะมาร่วมกันดำเนินการตรงนี้
ข้อมูลจากผู้ประกอบการในพื้นที่อ้างว่านอกจากผับบาร์แล้วยังมีธุรกิจอื่นๆที่ต่างชาติเข้ามาลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านนวดร้านกัญชาร้านสักร้านอาหารรวมไปถึงบริษัททัวร์และธุรกิจเช่ารถครับเจ้าของเนี่ยมีทั้งคนรัสเซียเยอรมนีสวีเดนจีนแล้วก็เกาหลีครับ ขณะเดียวกันครับวันนี้ผู้ว่าภูเก็ตลงพื้นที่ไปที่หาดแหลมหงานะครับอยู่ในอำเภอเมืองภูเก็ตเข้าไปตรวจสอบพื้นที่พร้อมกับวางแผนในการเปิดเส้นทางผู้ว่าบอกว่าถ้าเจ้าของพื้นที่อนุญาตให้เปิดทางลงชายหาดได้ก็ต้องช่วยกันดูแลเรื่องความปลอดภัยครับโดยมอบหมายให้นายอำเภอเมืองภูเก็ตและนายกเทศมนตรีตำบลรัศดาจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยนะครับให้จัดถังขยะแล้วก็ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างด้วยที่สำคัญไม่อนุญาตให้นำร่มเตียงมาให้บริการครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้มีร้านขายอาหารใดๆด้วย